ปัจจุบันแนวทางการรักษาโรคพาร์กินสันครับจะเริ่มต้นด้วยการใช้ยาเป็นหลักครับ หลักการเนี่ยในการใช้ยาเนี่ยเพื่อเพิ่มสารสื่อประสาทโดปามีนในสมองครับและเมื่อสารนี้เพิ่มขึ้นในสมองของผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน ก็จะทำให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้นครับ ปัจจุบันนะครับยาที่ใช้รักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยแบ่งเป็น3กลุ่มหลักนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเลโวโดปาครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเนี่ยเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับกลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มยาเสริมโดปามีนหรือเรียกว่า dopamine agonist นะครับยากลุ่มนี้เนี่ยประสิทธิภาพอาจจะน้อยกว่ายาเลโวโดปาไปบ้างนะครับแต่ว่ายากลุ่มนี้เนี่ย มีโอกาสเกิดปัญหาการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอน้อยกว่ากลุ่มเลโวโดปานะครับ และกลุ่มหลักกลุ่มสุดท้ายก็คือยาที่ทำให้โดปามีนอยู่ในร่างกายได้นานขึ้นนะครับก็คือเช่นกลุ่ม MAO inhibitors หรือว่ากลุ่ม COMT inhibitor นะครับซึ่งยาทั้ง3กลุ่มเนี่ย ก็มีกลไกและประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไปครับโดยการเลือกใช้ยาเนี่ยแพทย์จะพิจารณาตามความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละรายต่อไปครับ สำหรับข้อปฏิบัติในการทานยารักษาโรคพาร์กินสันนะครับมีดังนี้ ทานยาให้ถูกขนาดครับทานยาให้ถูกเวลาครับทานยาตอนท้องว่างอย่างน้อย30นาทีก่อนมื้ออาหารครับหลีกเลี่ยงการทานยาร่วมกับอาหารที่มีโปรตีนสูงครับเช่นนมสดหรือนมถั่วเหลืองสำหรับชากาแฟสามารถดื่มได้ในปริมาณที่เหมาะสมและหากเกิดปัญหาจากการใช้ยาควรปรึกษาแพทย์ครับ สำหรับผลข้างเคียงของการใช้ยาพาร์กินสันนะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกคือผลข้างเคียงในระยะสั้นนะครับที่เราพบในผู้ป่วยบางรายนะครับเช่นคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะง่วงเป็นต้นครับและ2ผลข้างเคียงในระยะยาวนะครับคือปัญหาการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอครับ สำหรับการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอนะครับเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักพบในผู้ป่วยที่มีการใช้ยามากกว่า2ปีขึ้นไปนะครับและปัญหานี้สามารถแสดงออกได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับเช่นอาการยาหมดประสิทธิภาพก่อนกำหนดนะครับเป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อยาที่ใช้ในมื้อนั้นเนี่ยออกฤทธิ์น้อยกว่า4ชั่วโมงนะครับอาการนี้เนี่ยเป็นอาการแรกของภาวะการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอนะครับโดยอาการที่แสดงออกมาของผู้ป่วยเนี่ยจะมีเคลื่อนไหวช้าและแข็งเกร็งในตอนเช้าหรือก่อนทานยามื้อถัดไปครับ อาการยุกยิกนะครับหรืออาการส่ายไปมาครับเป็นอาการที่เกิดเวลาที่ยาออกฤทธิ์มากเกินไปนะครับโดยผู้ป่วยจะอยู่ในลักษณะที่คล้ายมีการร่ายรำนะครับโดยบริเวณที่มีอาการเนี่ยมักจะเป็นบริเวณที่แขนขาใบหน้าและลำตัวครับ ภาวะ on นะครับคือภาวะที่ยาออกฤทธิ์ดีนะครับผู้ป่วยอาการดีขึ้นอาการสั่นเกร็งหรือเคลื่อนไหวช้าหายไปนะครับสำหรับภาวะ off เนี่ยคือภาวะที่ยาไม่ออกฤทธิ์นะครับหรือว่าผู้ป่วยอาการไม่ดีก็คือมีอาการสั่นเกร็งเคลื่อนไหวช้าแม้ว่าได้ยาไปแล้วนะครับโดยจะมีอีกภาวะหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าเป็นภาวะสลับระหว่าง on และ off โดยที่คาดการณ์ไม่ได้ครับก็คือในผู้ป่วยที่เป็นมานานๆเนี่ยเราสามารถพบภาวะนี้ได้ก็บางครั้งอาการดีขึ้นหรือบางครั้งอาการแย่ลงโดยที่ผู้ป่วยไม่สามารถคาดการณ์ได้ครับ สำหรับภาวะยาไม่ออกฤทธิ์นะครับก็คือภาวะที่ผู้ป่วยทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับยังมีอาการสั่นเกร็งหรือเคลื่อนไหวช้าอยู่นะครับ และสำหรับภาวะยาออกฤทธิ์ช้านะครับก็คือหลังจากผู้ป่วยทานยาไปแล้วเนี่ยเป็นเวลา30นาทียังมีอาการสั่นเกร็งหรือเคลื่อนไหวช้าอยู่โดยที่อาการยังไม่ดีขึ้นครับภาวะยาหมดฤทธิ์กระทันหันโดยไม่สามารถคาดเดาได้นะครับเป็นภาวะเนี่ยที่ขณะนั้นผู้ป่วยมีการเคลื่อนไหวที่ดีอยู่จากนั้นเนี่ยก็มีอาการเกร็งหรือช้าโดยฉับพลันนะครับโดยไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อได้โดยภาวะนี้ไม่สามารถคาดเดาได้ครับ โดยส่วนใหญ่ในภาวะนี้เราจะพบในผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสันมานานๆครับ สาเหตุเนี่ยเกิดจากที่ตัวเซลล์สมองเนี่ยมีอาการเสื่อมสภาพและตายมากขึ้นเรื่อยๆครับ ในปัจจุบันนะครับแม้ว่าโรคพาร์กินสันจะยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ครับแต่ว่าการให้ยากับผู้ป่วยเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นครับในกรณีที่มีการรับประทานยาเป็นเวลานานนะครับจนพบว่าผู้ป่วยมีภาวะการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอนะครับในทางการแพทย์เนี่ยเรายังมีทางเลือกการรักษาอื่นๆที่ช่วยผู้ป่วยได้นะครับสำหรับทางเลือกในการรักษาอย่างอื่นนะครับก็มีการที่ให้ยาที่ ให้ใต้ผิวหนังต่อเนื่องนะครับก็คือจะเป็นยากลุ่มยาเสริมโดปามีนนะครับโดยที่เราจะมีคล้ายๆตัวที่เรียกว่าปั๊ม มีไว้ตรงบริเวณหน้าท้องนะครับแล้วก็มีการสอดเข็มไว้ใต้ผิวหนังแล้วก็ให้ยาต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับใน1วันนะครับก็จะให้ต่อเนื่องประมาณ 12-16 ชั่วโมงต่อวันครับการให้ยาใต้ผิวหนังเนี่ยปริมาณยาในเลือดเนี่ยจะคงที่มากกว่ายารับประทานเมื่อเทียบกันครับการฝังเครื่องกระตุ้นสมองในสมองส่วนลึกนะครับเราจะมีตัวเครื่องกระตุ้นสมอง ฝังอยู่ใต้ผิวหนังตรงบริเวณทรวงอกนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการต่อสายขึ้นไปวางตัวชิปในสมองส่วนลึกนะครับเพื่อช่วยกระตุ้นบริเวณนั้นทำให้อาการของโรคพาร์กินสันดีขึ้นได้ครับตรงนี้ก็จะช่วยให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วยเช่นกันครับดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยควรมาพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอครับ